ครับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลครับศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือได้นำกำลังพลร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบ ในตัวเมืองเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือนำกำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อใช้เป็นโลหิตสำรองสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินตามสถานพยาบาลต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังขาดแคลนโลหิตจำนวนมากครับโดยการบริโดยการบริจาคโลหิตในครั้งนี้นะครับสามารถใช้ปริมาณโลหิตมากถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิลิตรเพื่อนำไปใช้กับผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในการรักษาถือว่าเป็นการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทั้งได้บุญและได้กุศลด้วยครับ
ที่จังหวัดพะเยาค่ะนายโชคดีอมรวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดพะเยาจัดขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนบ้านต๋อมโดยมอบข้าวกล่องและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ตำบลบ้านต๋อมอำเภอเมืองพะเยาค่ะ